ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาในจังหวัดจันทบุรีครับแห่ลงคะแนนเลือกตั้งผู้แทนเพื่อทำหน้าที่ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับโดยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพลังกามิตรภาพที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับได้ทำแต้มชนะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันทารามขาดลอยครับ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีคณะกรรมการดำเนินการจัดการเลือกตั้งผู้แทนผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเขตเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรี ได้ดำเนินการจัดให้มีการเลือกตั้งผู้แทนผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาจังหวัดจันทบุรีสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อไปเลือกตั้งกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูตามปฏิทินการดำเนินการเลือกตั้งในขั้นตอนที่สองต่อไป สำหรับการดำเนินการเลือกตั้งในส่วนของจังหวัดจันทบุรีในครั้งนี้มีผู้ลงสมัครลงรับเลือกตั้งจำนวนสองรายคือหมายเลขหนึ่งนายบันเทิงดีรัศมีผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพลังกามิตรภาพที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีและหมายเลขสองนายประวิทย์บูรณโกศลผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันทนารามอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ในส่วนของผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งคือผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก คนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสองจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก คนสังกัดการศึกษาพิเศษจันทบุรีจำนวน สิบแปด คนสังกัดการศึกษาสงเคราะห์จังหวัดจันทบุรี หกสิบเอ็ด คน ปรากฏว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ผู้มีสิทธิ์ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างคับคั่งมากถึง สองพันแปดร้อยหกสิบ คน และเมื่อปิดหีบนับคะแนนเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีและสิ้นสุดในเวลา สิบแปดนาฬิกาปรากฏว่าหมายเลขหนึ่งนายบันเทิงดีรัศมีได้คะแนน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก คะแนนหมายเลขสองนายประวิทย์บูรณโกศลได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คะแนน